สวัสดีด้วยนะคะ นี่คือรายการน้องบีม Channel ที วี นะคะ อยู่กับ
มือสั่นว่ะ
เกม Super Granny สาม เอ้ย Super Granny สาม นะคะ ก็เราโหลดมันก่อนก็แล้วกัน นานแสนนานไปเดิน
มือสั่น
จะแทนอย่าเมื่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวเกมนี้มันน่าเบื่อ เกมนี้มันน่าเบื่อ ไม่ถ่ายเยอะหรอกครับ เอาเชี่ย โอ้เอาใช่ใช่ใช่เอาละชื่ออาจจะชื่อใส่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา N O N G B E A M น้องบีม Channel ที วี นะ เอาไอเชี่ย โอ้ย เอางี้แล้วกัน B E A M B M ที วี อะฮะฮะบีมทีวี ไม่เอา ไม่เอาบีม Channel ดีกว่า บีม Channel โอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลย โอ้ทำไมเสียงมัน โอเค ไปเบามาละ เราจะไม่ฟังนะ ไม่ไม่อยากฟังยายเขาบ่น เบื่อยายบ่น ก็เพิ่งจะเล่นเกมนี้ก็เห็นว่าเขาก็เคยเล่นกันก็เลย อยากจะเล่นมั่ง ก็เคยเล่นมาแล้วแหละ แต่ว่าก็อยากว่าสาธิตให้ดูเท่านั้นแหละ แบบว่าเผื่อว่าคนที่ไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่นกันได้นะคะ แล้วก็อึบลงมา ลงไปดิ เออ ลงไปดิ เออ ก็ได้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  ก็ขุด ก็ไปรับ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 มาเลยรับมาเลย อันนี้แค่จะสาธิต
น้องว่านไปสต็อปตรงนู้นก่อน
อันนี้แค่จะสาธิตให้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะถ้าเล่นถ้าเล่นจริงๆก็เล่นแค่ด่านเดียวแล้วก็จะไม่เล่นอีกเลย เพราะขี้เกียจเล่นอยู่ ก็เดี๋ยวคนที่เขาไอ้นั่น เดี๋ยวเขาจะรำคาญเอานะคะ
น้องวานพี่นั่งหน่อย
เดี๋ยวคนอัดเขาจะรำคาญ เดี๋ยวเขาจะรำคาญเสียงแล้วมันไม่ใช่แค่รำคาญเสียงอย่างเดียว เดี๋ยวมันจะเมื่อยมือด้วยอ่ะ ถ้าเมื่อยมือนี่ไม่ไหวนะคะ ต้องเปลี่ยนคนในนั้นแล้วนะ ต้องเปลี่ยนคนนี้ใหม่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าคนนี้ไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นคนเดิมเล่นแล้วนะ <laughs> เฮ้อ อะไรเนี่ย โอ้ เด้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 พองมาเงี้ย เอาละ เดี๋ยวรอให้จบสาธิตให้หมดก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวก็จะเล่นแค่ด่านเดียว ไว้ แล้วเดี๋ยวก็จะเล่นแค่ด่านเดียวละกัน ให้แม่งสาธิตให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวเล่นด่านเดียวด่านสุดท้าย เดี๋ยวเล่นด่านเดียวแล้วก็ไม่เล่นเลย แล้วก็จะหยุดเกมนี้ เพราะว่าเกมมันก็เกมนี้มันก็น่าเบื่อ เดี๋ยวคน คนดูเขาจะน่าเบื่อเอาละเนอะ เดี๋ยวก็ไปรับไอ้เชี่ยนุ่นก่อน ไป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 เฮ้ยเดี๋ยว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 เห็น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 อยู่ต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเวลาก่อนนะ น่าจะเป็นอันเนี้ยที่มันหยุดมันหยุดสาธิตละมั้ง โอเค ไปละไปละ โอ้ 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 ไปละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องไปทางนี้เลยเนาะ แค่นี้ละมั้งน่าจะหมดสาธิตละมั้ง
Now play nice, you little scamp.
ยังไม่หมดเหรอวะ
He loves me not.
คิลเลอร์พ่อมึงดิ
You dearie.
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เข้าใจแล้วเข้าใจโอเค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  เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
These are sure to win the flower show. I can't dig through rock, dear.
เนี่ยมันไม่ชัดอะถ่ายแล้วอะ
ไม่เป็นไร
น้องว่านเกาหลังให้พี่หน่อย
<laughs> เราหลัง
ฮะลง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 ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ลงอีก เออ
โอ้ย เอาละอ่าแล้วก็ไปรับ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 ละเจ้ไปรับละเจ้ โอ้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวจบอันนี้แล้วก็เลิกเลยอะไร คงไม่เล่นมากหรอก เพราะเดี๋ยวคนถ่ายเขาจะเมื่อยเอาว้ายเราสงสาร จริงๆสงสารคนถ่ายนะ ก็คือว่าเหมือนเราไปทรมานคน ถ่ายเขาอะ
อุ้ยแปด
แล้วแบบว่า เหมือน ที่ต้องมาถ่ายเอาโทรศัพท์มาถ่ายนี่ก็เพราะว่า แฟบแฟบในคอมมันมันมันเหมือนมันเหมือนจะแห้งมันเหมือนจะ ไม่ใช้ใช้ไม่ค่อยได้อะแล้วตอนนั้นเผลอไปลบสกายแล้ว แม่แม่ไม่ให้โหลดแล้วอะก็คือว่าแม่ไม่ให้โหลดสกายแล้วอะ ก็คือว่าเลิกอะ เพราะโหลดมากไปแล้ว น่าจะใช่นะ ก็เลยต้องมาถ่ายคอมพิวเตอร์เอาว่างั้นนะ ที่จริงก็อยากจะถ่าย ที่จริงก็อยากจะถ่ายอยู่ไอแบบที่ไปใช้ใช้แฟบอะ ก็อยากจะถ่ายอยู่หรอก แต่ว่านะ มันถ่ายไม่ได้อะนะ
น้องก็เดินกลับ
เอ้าอะไรวะ งงละงงละ ก็คือว่าแม่ไม่ให้ถ่ายอะว่างั้นนั่นแหละ แม่ขี้งก นี่ไม่ได้จะว่าท่านแต่แค่ว่าแบบว่า ก็ สงสารท่านอยู่ เขาต้องเสียเงินน่ะเนาะ เราก็ไม่ควรจะไปว่าเขาว่างั้นแหละ เนาะ ว่างั้นเลยเนอะตึก แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะเนี่ย โอ๊ยเอาเอาเลย โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีก็ขอโทษด้วยนะคะ
อืม
คือว่ามันไม่ดีจริงๆ ไม่ใช่ว่ามันดีมันไม่ดีเลยอะ ไม่มันอยากเก็บเหรียญอะแต่ เก็บไม่ได้อะ ไม่รู้วิธีเก็บอะ
ลุงก็เดินนี่
มันเดินไม่ได้อะดิ โอ้ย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  ไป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  ไปนู่นกันนะจ๊ะ ไปนู่นนะจ๊ะอ๋อ โอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละเอ้ยเอ้ยเออ ลงไปเลยแจ้ลงไปเลยเอ้ารถทิ้งยายไว้ได้ไงเนี่ย ไอไอแมวในละกูเนย ไปละ วิ่ง The Jungle The Jungle The Jungle อะอะไรอีปูลาย อีเอ้า โอเค
เย่แบ่งตังค์เปล่า
แล้วอ๋อโอเค เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปทางนี้ เสร็จแล้วก็โอเคละ จบคลิปแล้ว
Only nice people can travel through clouds.
เอาล่ะงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ